าท นะคะ พระราชพิธีเฉลิมพระชนมพรรษา 80 พรรษาค่ะ นี่มาดูกัน 80 พรรษาของในหลวงเราเห็นไหมคะ ปีพ.ศ. 2550 80 พรรษาแล้วนะคะ เหรียญนี้นะคะผลิตออกมานะคะ 5,800,000 เหรียญค่ะ เนี่ยค่ะ เป็นเหรียญที่งดงามมากเลยนะคะ เพื่อนๆชมด้านข้างอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่คือเหรียญ 20 บาท เหรียญ 20 บาทนะคะ กับเหรียญ 10 บาท อันนี้นะคะ เหรียญ 10 บาทกับเหรียญ 20 บาทจะน้ำหนักเท่ากันนะคะ ขนาดก็เท่ากันค่ะ ขนาดก็เท่ากันนะคะ เพื่อนๆขาเห็นไหมคะ เนี่ยขนาดก็เท่ากัน เพียงแต่ว่าด้านหลังนะคะที่พิมพ์ราคาต่างกันเท่านั้นเองนะคะ ระหว่างนะคะ 10 บาทกับ 20 บาทนะคะ นี่ค่ะ 10 บาทแล้วก็ 20 บาทใช่ไหมคะ ทีนี้เหรียญ 10 บาทนะคะ รุ่นนี้จะเป็นเนื้อเดียวค่ะ เป็นเนื้อเงินนะคะ แต่ 10 บาทที่เราเห็นในสมัยนี้มันเป็น2สีถูกไหมคะ เป็นสีเงินกับสีทองใช่ไหมคะ แต่อันนี้เป็นสีเดียวค่ะ ซึ่งบางทีนะคะ บางบ้านอาจจะไม่รู้นะคะ ว่าเหรียญ 10 บาทเนี่ยเป็นเนื้อเดียวก็มีใช่ไหมคะ มีติดไว้บ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ารัชกาลที่ 9 นะคะครองราชย์นานที่สุด เพราะฉะนั้นนะคะเหรียญกระสาบหรือธนบัตรเนี่ยจะมีเยอะนะคะ เยอะมากเลย นี่ขนาดเจ๊เนี่ยว่ามีเยอะแล้วนะ ก็ยังไม่ครบเลยนะ แต่เจ๊นะคะยังมีโอกาสและจะพยายามนะคะเสาะแสวงหานะคะเสาะแสวงหานะคะมีขึ้นมาเพื่อจะเอามาเป็นประสบการณ์ แล้วก็แชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับเพื่อนๆบางท่าน ถ้ามาไม่ทันหรือไงเนี่ยไปดูนะคะไล่ดูคลิปได้เลยค่ะ เจ๊จะทำนะคะเหรียญหน้าตาของเหรียญนะคะ แต่ละรุ่นแต่ละรุ่นเจ๊จะมีคำอธิบายให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ แต่บอกได้เลยว่าเป็นคลิปยาวนะคะ ไม่ใช่ช็อตนะคะ เพราะว่าช็อตเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันสร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น สาระที่สำคัญอะไรเนี่ยบางครั้งมันก็ถูกบิดเบือนไปนะคะ เพื่อนๆค่ะต้องเข้าใจนะคะ คนทำช่องค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะเราอย่าถือโทษโกรธกันเลยนะคะ เข้าไปชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ถ้าเห็นว่าแม้หน้าหมั่นไส้เหลือเกินแม้ให้ราคาในอวกาศอะไรแบบนี้นะเพื่อนๆก็เลื่อนผ่านก็เท่านั้นเองนะคะ มาต่อกันค่ะ 3 เหรียญสุดท้ายในวันนี้ เดี๋ยวก่อนที่จะเข้าสู่ธนบัตรเก่าเก่าเก่านะคะ เอาตรงนี้ก่อนเลย มันจะมีนะคะ เอาตัวไหนก่อนดีเนี่ย นี่แหละค่ะ นี่แหละ อ่ะเพื่อนๆดูให้ดีๆนะคะ เหรียญ5 บาทค่ะ อันนี้กลางเก่ากลางใหม่นะคะ อันนี้ผ่านการใช้แล้วค่ะ เหรียญนี้นะคะจะเป็นเหรียญ จะครบรอบ50 พรรษา ของในหลวงเรานะคะ เหรียญที่เจ๊ถืออยู่นี้นะคะเป็นปีพ.ศ. 2520 ค่ะ 2520 จะแยกออกนะคะมี2ประเภทมี2รุ่น แบบนี้มี2รุ่นนะคะคือรุ่นประเทศไทย นี่ค่ะเพื่อนๆดูนะ เพื่อนๆอ่านดูนะประเทศไทยนะคะรัชกาลที่9กับอีกเหรียญหนึ่งนะคะเป็นสยามมิน สยามมินรัชกาลที่9เฉพาะประเทศไทยเนี่ยนะคะผลิต5 ล้านเหรียญสยามมินแค่ 40,000 เพราะฉะนั้นสยามมินจึงหายากนะคะ ด้านหน้าที่เขียนคำว่าสยามมินนะคะจึงหายากค่ะเพราะมีแค่ 40,000 เหรียญเท่านั้น ในปีพ.ศ. 2520 นะคะต่อมาในปีพ.ศ. 2523 จำนวนการผลิตเพิ่มขึ้นค่ะเป็น 2,113,000 เหรียญค่ะ นะคะ